สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตกะให้เบิ่งพี่น้องเอ้อหลังจากที่เราหว่านไปแล้วประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ยาวเติบเลย โอ้พี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็ได้ดำนาแล้วทางหน่อยนี่ก็ กำลังเขียว พอดีท่วม หลังนกเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า นาบ่แสนก็สิลงไปตรงลงไปนี่แหละพี่น้อง ตรงลงไปซึ่งงัวนี่พี่น้อง ซึ่งงัวลงไปยาวจนฮอดลงหลุมหมดเลย มา นั่นก็แม่นั่นก็มาทางนี้พี่น้อง มาทางนี้ลงมานี้ ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ แล้วนี่ก็บ่แสนสิไปไล่งัวพี่น้องเอ้ย งัวมันมาใกล้ตะกร้าแต่ละมื้อไล่เที่ยวไล่แต่งัวนี่แหละ ไล่งัวไล่ไก่แต่ละมื้อพี่น้อง โอ้กำลังเขียวงามพี่น้องเอ้ยไก่ นี่ก็เถียงนาคนใกล้กันนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแสนก็ยังบ่ได้ไถฮอดหุดนาพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละจัก เพิ่นไปเอาปุ๋ยอยู่มื้อนี้พี่น้อง เพิ่นไปเอาปุ๋ย จักมื้อก็บ่าวแสนก็สิไถ หุดนา ไถหุดนา นี่พี่น้องนี่ก็แม่น หญ้าขึ้นเต็มอยู่ จักมื้อเดียวบ่าวแสนสิเฮ็ดคลิป ไถนาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้ง บึ้ง ไล่งัวพี่น้อง ยันมากินก้า เที่ยวไล่แต่งัวก็ไล่ไก่เป็นมื้อเป็นพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ อืมทางนี้ก็เป็นนาบ่าวแสนซื้อเพิ่ม ปีกายไปซื้อนี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนก็ ตรงนี้อยู่นี่ก็เป็นขั้นแลนพี่น้องเลย แต่ก่อนในขั้นนี้เป็นขั้นแดนนะบัดนี้ บัดนี้อันเถียงคนนี้นะพี่น้องเจ้าทองเถียงเพิ่นเพิ่นมาขายให้ ขายเพิ่นว่าสิแบ่งขายให้ลงไปฮอดพุ่นพี่น้อง โอ้ลงไปฮอด แถวหนึ่งนะพี่น้องให้หน้าหนึ่ง โอ้ลงไปฮอดลุ่มพุ่นแหละพี่น้อง ยาวลงไปฮอดลุ่มพุ่นแหละหน้าบ่แซนก็ได้ แต่บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง ทำไรงัว มาไล่งัวก็สิ มาไล่งัวตัวนี้มันมาใกล้ตะกร้าตัวนี้เรายังปล่อยอยู่ ยังบ่ได้ผูกพี่น้องเอ้ยงัวตัวนี้ บึ้ มาแซงก็สิไปย้ายงัวเลยพี่น้องได้มาแล้ว นี่ก็เป็นหน้าตู้เข่งพี่น้องเอ้ยนี่ ไหลงัว นี่ก็เป็นงัวบ่าวแสนเองพี่น้อง งัวบ่าวแสนก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ตัวเนี่ยพี่น้อง จอย <laughs> มันมีหญ้ากินนะพี่น้องยังฝนตกก็ ฝนกำลังตกมันนี่หญ้ากำลังปรุงยังปรุงบ่หลายหญ้าก็ได้ หญ้างัวพี่น้องเอ้ย ก็เป็นชีวิตประจำวันของหมอแสนเองเนี่ยอยู่ไร่อยู่นา แต่ละมื้อก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แดดร้อนโอ้ ฝนก็บ่ตก ขนาดเดี๋ยวนี้ประมาณแปดโมงปลายนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ร้อนนะโอ้ ร้อนเอาแต่เช้าแต่เช้า ตัวนี้เป็นงัวพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นงัวพ่อเฒ่าอีกตัวนึง <laughs> งัวพ่อแสนมัน ยังไม่ได้ผูกพี่น้องมันเป็นตัวแม่เด้งัว มันเป็นงัวแม่ งัวพ่อแสนเป็นงัวแม่มันไม่ได้ผูกปล่อยไว้ อันนี้ถ้างัวเถิกนี่ถ้าเราบ่ผูกไว้สิมันสิแล่นนำตัวแม่ <laughs> แล่นเซิงอะไรพี่น้อง